BMW X4 xDrive20d M Sport Profile ปี 2024 เปิดตัวที่ราคาตัวรถที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน Standard ที่ 4,179,000 บาทนะคะ ที่มาพร้อมกับสีใหม่ค่ะ สีเทา Brooklyn Grey และกระจังหน้าสีดำรูปแบบใหม่ค่ะ ที่ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวตามปุ้ยมาดูนะคะ ว่าจะมีฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจกันบ้างตามมาเลยค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบเทคโนโลยี BMW Twin Power Turbo ขนาด 2.0 ลิตร ที่สามารถทำกำลังแรงม้าได้สูงถึง 190 แรงม้าที่แรงบิด 400 และสามารถทำความเร็วนะคะจาก0ถึง100 เพียงแค่ 8 วินาทีเท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ สามารถทำอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันได้ดีถึง 17.9 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ ด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์สไตล์ SAV นะคะ Sport Activity Coupe ค่ะ ที่ทำให้ตัวรถนะคะ มีดีไซน์ที่เป็นแบบสปอร์ตค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำรูปแบบใหม่นะคะ ที่ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น รับกับชุดแต่งนะคะ M Sport รอบคัน และดีไซน์ไฟหน้านะคะ ที่เป็นแบบ Adaptive LED ค่ะ ที่สามารถเลี้ยวตามการหมุนของพวงมาลัย แล้วก็สามารถปรับระดับไฟสูงอัตโนมัติแบบ High Beam ได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืนค่ะล้ออลอย M ขนาด 20 นิ้วลาย Double Spoke นะคะ แล้วก็มีคาลิปเปอร์เบรกสีน้ำเงินค่ะ รวมทั้งจะมีสัญลักษณ์ M นะคะ ที่บริเวณด้านข้างๆของโลโก้ M ทางกึ่งกลางของล้อค่ะ แล้วก็ตัวยางนะคะจะเป็นยาง run flat ค่ะ ซึ่งยางคู่หน้าแล้วก็คู่หลังมีขนาดไม่เท่ากันเป็นแบบ mix tire เพื่อให้การทรงตัวแล้วก็การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นค่ะ มีสัญลักษณ์โลโก้ M นะคะ ทางด้านแก้มทั้งซ้ายแล้วก็ขวาค่ะ และดีไซน์การตกแต่งนะคะสไตล์ Sport Activity Coupe ที่หลังคาก็จะลาดลงทางด้านท้ายรถนะคะ เป็นสไตล์ Sport Coupe เนี่ยก็จะมีtrim การตกแต่งนะคะ ที่ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงา Black High Gloss ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ดีไซน์ไฟท้ายแบบ L shape นะคะ แล้วก็ตัวไฟจะเป็นไฟ LED ค่ะ รับกับฝากระโปรงท้ายนะคะ ที่มีดีไซน์เหมือนเป็นสปอยเลอร์ในตัวค่ะ แล้วก็diffuser สีดำนะคะ ซึ่งปลายท่อก็จะเป็นปลายท่อคู่สีดำทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมานะคะจะเห็นได้ว่าจะมีโลโก้ BMW นะคะ ที่บริเวณกึ่งกลางฝากระโปรงด้านท้ายรถ เราสามารถที่จะกดลงไปนะคะ เพื่อสั่งการเปิดฝากระโปรงท้ายรถ เพื่อให้ได้พื้นที่เก็บของด้านท้ายรถสูงถึง 525 ลิตรค่ะ แต่ถ้าหากไม่เพียงพอนะคะ เราสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บของด้านท้ายรถโดยการที่พับเบาะที่นั่งตอนที่ 2 นะคะ เป็นแบบ 40 20 40 นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของด้านท้ายรถสูงถึง 1,430 ลิตรเลยทีเดียวค่ะ BMW X4 xDrive20d M Sport คันนี้นะคะ ไม่มียางอะไหล่ค่ะ ซึ่งเมื่อเราเปิดขึ้นมานะคะ เราสามารถที่จะนำของนะคะ หรือสัมภาระเก็บเพิ่มด้านท้ายรถตรงนี้ได้ค่ะ และบริเวณด้านท้ายรถทางด้านหลังตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะดึงค่ะ ที่บังม่านสายตาตรงนี้นะคะ ออกมาได้ค่ะทำให้เราสามารถนำของนะคะ ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปเก็บที่ท้ายรถได้ด้วยค่ะ ระดับความสูงของฝากระโปรงท้ายรถนะคะ สามารถปรับได้ที่หน้าจอ iDrive ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะกดปุ่มนะคะ บริเวณด้านท้ายรถตรงนี้เพื่อสั่งการปิดฝากระโปรงท้ายรถด้วยระบบไฟฟ้า หรือว่าจะสามารถสั่งการค่ะ สอดเท้าเข้าไปใต้กันชนนะคะ เพื่อสั่งการเปิดแล้วก็ปิดฝากระโปรงท้ายรถได้ค่ะ หรือว่าเราจะสามารถสั่งการเปิดและปิดฝากระโปรงท้ายรถจากกุญแจรีโมทจากภายนอกรถเพื่ออำนวยความสะดวกได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยไปดูห้องโดยสารทางตอนหลังกันค่ะ และเมื่อเปิดประตูห้องโดยสารทางตอนหลังออกมานะคะ จะเห็นได้ว่าทริมการตกแต่งบริเวณขอบประตูนะคะ จะตกแต่งด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ค่ะ ตัดกับมือจับที่เป็นอลูมิเนียมค่ะทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และเมื่อปุ้ยเข้ามานั่งบริเวณห้องโดยสารทางตอนหลังนะคะ จะเห็นได้ว่าพื้นที่นะคะ ก็ยังกว้างสบายนะคะ ถึงแม้ตัวรถค่ะจะเป็นสไตล์ Sport Activity Coupe นะคะ ที่มีหลังคาลาดลงค่ะ จะเห็นได้ว่า headroom ของปุ้ยนะคะ ก็ยังมีพื้นที่ว่างรวมทั้ง legroom ก็ยังกว้างอยู่ค่ะ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 3 โซนนะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB Type C ค่ะ ทางด้านล่างช่องแอร์ด้วยนะคะ และสำหรับสีเบาะคันนี้ค่ะ จะเป็นเบาะสีแดงนะคะ ซึ่งมีอยู่ในรถยนต์ BMW X4 xDrive20d M Sport สีขาวนะคะ Alpine White ค่ะ แล้วก็คันนี้ค่ะ สีเทา Brooklyn Grey แล้วก็สีดำ Black Sapphire ค่ะ แต่ยังมีรถอีก 2 สีนะคะ นั่นก็คือสีน้ำเงินนะคะ Phytonic Blue แล้วก็สีแดงนะคะ Piedmont Red ค่ะ ซึ่งจะมีเบาะภายในค่ะเป็นสีดำนะคะ บริเวณกึ่งกลางของเบาะที่นั่งทางตอนหลังนะคะ สามารถที่จะดึงลงมาค่ะ เป็นที่เท้าแขนค่ะ หรือว่ากดเปิดนะคะ เพื่อเป็นที่วางแก้วค่ะ หรือว่าเราจะสามารถดึงลงมาทั้งชิ้นนะคะ เพื่อให้เราสามารถเอื้อมมือไปหยิบของด้านท้ายรถได้ง่าย ๆ ด้วยค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยไปดูห้องโดยสารทางตอนหน้ากันค่ะ และนี่ก็คือกุญแจของ BMW X4 xDrive20d M Sport คันนี้นะคะ เมื่ออยู่ใกล้ๆกับตัวรถค่ะ เราสามารถที่จะกดปุ่มบริเวณด้านข้างมือจับนะคะ เพื่อสั่งการปิดล็อกรถค่ะ หรือเอื้อมมือเข้าไปค่ะทำการเปิดล็อกรถนะคะ ขณะที่กุญแจอยู่ใกล้ๆกับตัวรถ หรือว่าเราจะสามารถสั่งการเปิดแล้วก็ปิดรถนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน My BMW จากมือถือได้ง่าย ๆ ด้วยค่ะเบาะนั่งคู่หน้าดีไซน์สปอร์ตปรับด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็มีระบบจดจำตำแหน่งเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มปรับนะคะ รองรับต้นเอวค่ะ lumbar support แล้วก็สามารถที่จะปรับ ตัวเบาะนะคะเป็นแบบโอบเข้าหรือว่าคลายออกตามสรีระของผู้ขับขี่ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะปรับดึงนะคะ ที่รองรับต้นขาตรงนี้ค่ะ เป็นแบบ manual ได้ด้วยค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ M นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ M นะคะทางด้านล่างของพวงมาลัย แล้วก็มี Paddle Shift นะคะ รวมทั้งจะมีระบบ Head Up Display ค่ะ ที่ตัวรถนะคะ สามารถที่จะส่งข้อมูลการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นแผนที่นำทาง หรือว่าความเร็วรถนะคะ ไปยังหน้ากระจกรถค่ะ เพื่อให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนเพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะ มีระบบ Driving Assist นะคะ ที่คอยช่วยเหลือผู้ขับขี่ไม่ว่าจะเป็นการเตือนที่พวงมาลัยนะคะ Lane Change Warning ขณะที่ผู้ขับขี่ขับรถออกนอกเลนนะความเร็วเกิน 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว ตัวรถจะทำการเตือนที่พวงมาลัยให้ค่ะ Blind Spot ไฟเตือนทางด้านข้างรวมทั้ง City Brake Function ด้วยค่ะ คอนโซลด้านบนบุด้วยหนัง Synthetix นะคะ แล้วก็trim การตกแต่งภายในดีไซน์ M ด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ตัดกับอลูมิเนียมทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และเมื่อเปิดบริเวณคอนโซลกลางทางด้านหน้าขึ้นมานะคะ เราสามารถที่จะนำโทรศัพท์ค่ะ วางที่แท่นชาร์จไฟแบบไร้สาย wireless charge เพื่อทำการชาร์จไฟได้ด้วยค่ะ เกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะแบบ Steptronic นะคะ ที่มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ไม่ว่าจะเป็น Eco Pro ค่ะ เมื่อต้องการความประหยัด โหมด Comfort การขับขี่ปกตินะคะ แล้วก็โหมด Sport ค่ะ เมื่อต้องการขับความเร็วสูงที่สนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Auto Brake Hold นะคะ ช่วยพักเท้าขณะขับขี่ ระบบ HDC นะคะ Human Distance Control ที่ช่วยชะลอเบรกนะคะ ลงจากที่ลาดชัน แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าค่ะ หน้าจอ iDrive นะคะ ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Operating System 7.0 ค่ะ ที่รองรับเมนูภาษาไทยนะคะ แล้วก็ Touch Screen ได้ค่ะ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราสามารถที่จะตรวจเช็คสถานะของรถยนต์ค่ะ นับถอยหลังการเข้า service นะคะ จากที่หน้าจอได้ด้วยค่ะ ระบบเครื่องเสียง Harman Kardon นะคะ ที่มาพร้อมกับ Gesture Control ค่ะ ที่เราสามารถหมุนนิ้วนะคะ หมุนไปด้านขวาเพื่อทำการเพิ่มเสียงนะคะ หรือว่าลดเสียงค่ะ หรือว่าเปลี่ยนช่องสัญญาณง่ายๆค่ะ เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วค่ะ หมุนไปบนอากาศเท่านี้เองค่ะ มีระบบช่วยจอด ระบบช่วยขับถอยหลัง แล้วก็กล้อง 360 องศาด้วยค่ะ และเมื่อเปิดบริเวณที่เท้าแขนทางตอนกลางขึ้นมานะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีช่องเสียบ USB Type C ทางด้านในด้วยค่ะ เพดานหลังคาภายในสี Anthracite นะคะ แล้วก็มีหลังคากระจกพาโนรามานะคะ ที่สามารถสั่งการเปิดแล้วก็ปิดด้วยระบบไฟฟ้าค่ะแล้วเราก็สามารถที่จะเปิดนะคะ กระจกเพื่อรับลมจากภายนอกได้ด้วยค่ะ และยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ 4 ล้อนะคะ แบบ X-Drive ด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะกับฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันที่มีอยู่ใน BMW X4 xDrive 20D M Sport ปี 2024 คันนี้สุดยอดมาก ๆ เลยใช่ไหมคะสำหรับท่านใดสนใจค่ะ สามารถโทร 096-823-6444 หรือว่า add ไลน์ปุ้ยค่ะ สอบถามข้อมูลรถเพิ่มเติม แคมเปญดี ๆ โปรโมชั่นเด็ด ๆ แล้วก็นัดหมายทดลองขับกับปุ้ยนะคะ มาได้ที่เครื่องหมายแอดค่ะ PUIBMW @ปุ้ยBMW นะคะ แล้วก็ขอฝากติดตามค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทาง YouTube Channel Fanpage Facebook IG แล้วก็ TikTok ได้ที่ @BMW ปุ้ยเจ้าหญิง BMW อมรเพรสทีค่ะ แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ต้องที่ปุ้ยเจ้าหญิง BMW อมรเพรสทีเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย